หลังสวัสดีค่ะ วันนี้แม่ของสมศรีมานอนวัดนะคะ มาจำศีลในวันอาสาฬหบูชาค่ะ หลังจากสวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จก็ เดิน รอบๆวัดค่ะ ฟ้าก็ครึมๆนิดหน่อย คืนนี้จะได้เวียนเทียนแบบฝนไม่ตกไหมเนาะ เด็กๆจะลงมาเวียนเทียนเยอะหรือเปล่า ก็ รอชาวบ้านลงมาเวียนเทียนนะคะ วัดก็จะประมาณนี้อะค่ะ อยู่บ้านนอกสงบ ดีมาก สงบสุขมากๆ ใครอยากมาเที่ยวบ้านแม่สมศรีได้นะคะ เดี๋ยวพามาไหว้พระ สวดมนต์ คืนนี้แม่สมศรีจะนอน ที่วัดนะคะ จำศีลกับเพื่อนๆกับ คุณยายทั้งหลาย คุณยายที่น่ารัก วันนี้จำศีลกันมีผู้หญิง สิบสองคน ผู้ชายสองคน รวมแล้วก็ แม่ขาวสิบสองเนาะพ่อขาวสองเป็นสิบสี่ค่ะ พระอยู่ที่นี่ก็มีอยู่ทั้งหมดก็หกรูปนะคะ มีหลวงตาแก่ มากๆ ต้นอะไรคะเพื่อนๆรู้จักไหมคะ แม่สมศรีไม่รู้จักค่ะเพราะมันต้นใหญ่มาก ต้นอะไรไม่รู้ ใบเขาใหญ่มาก หน้าแล้งจะไม่มีนะคะ พอหน้าฝนเขาก็ขึ้นใบมาดู ใบเขาใหญ่มากเลย เอาทำเป็นเสื้อผ้าได้เลยนะเนี่ย อืม ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยสารวัตรที่แม่สมศรีจะนอนคืนนี้ เพื่อนๆมาโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ คืนนี้ลงมาร่วมกันเวียนเทียนเยอะๆนะคะ ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ